โอเคครับผมนะเดี๋ยวเรามาลองเหยื่อแมลงสาบดูนะครับ นี่ครับนะ หลายชิ่งดูสามชิ่งนะเดี๋ยวผมจะเกี่ยวเหยื่อแมลงสาบ เดี๋ยวดูเหยื่อแมลงสาบเรา เดี๋ยวมาลุ้นดูเราปล่อยเบ็ดคันแรกลงไปแล้ว ปล่อยเบ็ดคันแรกลงไปนะครับ ว้าว
เจ็ดทาง
มีตัวไหม
น้ำแล้ว
น้ำมันแรง
ติดแล้ว
แต่ว่าจะมีตัวเปล่าเฮ้ยมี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 จะเป็นปลาอะไร กำมังกระแห เฮ้ย
มีตัวมีตัว
มีตัวมีตัวครับนะหนึ่งตัวสำหรับเหยื่อแมลงสาบเราทำงานแล้ว
เห็นไหมผมบอกแล้ว
โอ้โห ปลาอะไรปลาอะไรลูกสวายลูกสวาย นี่ครับนะ มาแล้ว
ยื้อยื้อมันมาก
อู้มาแล้วปลาอะไรเอ่ย สวายเล็ก สวายสวาย เซยสวยงามอะไรครับ หนึ่งโต อันนี้สายยูเหรอเนี่ย
ใส่สายยูแน่
สายยูหรือว่าสวายสวายเล็กเปล่า
เราเราไม่ได้เจอนานแล้วนะสายยู
อือหือ
เดี๋ยวมาได้
สวยงามครับผลงานมาใกล้ไฟครับ
บานเบิ่มเบิ่ม่
นี ปลาตัวใหญ่ๆมาแล้ว
หรือว่าเราไป
หนึ่งแต้ม
เราก็ได้ปลา
เย้
ปลาอะไร
ปลาฉลาดปลาฉลาดก็ได้ครับ
ปลาฉลาดโอ้โห
ปลานี้ที่ว่าฉลาดมากกินอย่างเดียวแง่งเดียว
โหทำไมตัวมันใหญ่จังเลย
นี่ปลาสลัดปลาสลัด
กินนิ่ม ตัวเบิ่มเบิ่ม
กินนิ่มๆครับว้าวดูจะมีตัวหรือเปล่านะครับ มืดหน่อยนะครับนะ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรครับนะ โอ้โห มาแล้วครับปลากดเราก็ยังมีมาครับ นี่ครับ แต่ว่าน้ำขึ้นปลากดไม่กินครับ นี่ครับเรามีปลากดมาหนึ่งตัว ปรากฏว่าครับ นี่ครับนะนะ มาแล้วครับปลากด ยังมีตัวมาให้ได้ชมครับปลากดครับ นี่ นี่ครับหนึ่งผลงานครับปลากดครับวันนี้ครับ กดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนะดึกๆหน่อยโอเคครับ ครับนะนะ ดึกๆปลากดเราก็มาแล้วครับ อืมครับ กดเรานึกว่าจะไม่มาครับยังมีตัวอยู่ครับปรากฏนะครับนะนะ ไม้นี้ ใส่สวยๆครับปรากฏนะครับ มีตัวเป็นโดนครับ เหยื่อเหม็นครับ นี่ครับดึกๆครับนะนะมีตัวหนึ่งตัวมาจนได้ครับผม นึกว่าจะไม่มีตัวให้เห็นครับนะนะ โอ้สวยงามครับ นี่ครับปลาแดงเราครับ หนึ่งโตครับปลาแดงครับ สวยงามครับ หนึ่งตัวครับโอเค นับเป็นหนึ่งแต้มครับ สวัสดีครับนะนะวันนี้มาพบผมเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับนายาคนหลังคันเบ็ดตกปลานะครับวันนี้เรามาที่ตัวเมืองอยุธยานะครับ มาดูว่าเราจะมีผลงานอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะและค่ำคืนนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกันนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับนายาคนหลังคันเบ็ดตกปลาด้วยนะครับวันนี้เรามาล่าปลาที่ตัวเมืองอยุธยานะครับมาชมผลงานกันว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับนี่ครับเราเปิดหัวที่สะพานปีดีเลยนะครับ นี่ครับสะพานปีดีนะครับอยู่เบื้องหลังเรานะครับ มาดูว่าเราจะมีปลาอะไรนะครับวันนี้เหยื่อเราก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเป็นขนมปังพวกลูกกุ้งเหมือนเดิมนะครับไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ โอเคเรามาลุ้นกันนะครับ ไปกันเลยเย้ ไป ไปครับผมไปลุ้นกันเย้ เอาครับผมเรามาถึงวัดพนัญเชิงนะครับนะเดี๋ยวเราให้แวะให้อาหารปลากันนะครับ เดี๋ยวแวะให้อาหารปลามาถึงวัดพนัญเชิงแล้วนะครับเลยนะ นะนี่เดี๋ยวเราให้อาหารปลากันนะ อ่าเราแวะแวะให้อาหารปลาก่อนนะครับอ่ะเอาลูกให้อาหารปลาเลย อ่าเดี๋ยวก็มานี่เห็นไหมปลากระแหปลาอะไร
ไปแล้ว สวัสดี
เหมือนเช่นเคยใส่หมดหรือยัง นี่ครับ แวะให้อาหารปลานะครับ นี่ครับ
แต่ไปข้างหน้าดิ
อืม มาให้อาหารปลาครับผม ไปใกล้ไม้ใกล้ไม้ใกล้ไม้ใกล้ นี่ครับอาหารปลาปลาเยอะมาก นี่ครับปลาเยอะมากครับนะนะ ปลาเยอะจริงๆนี่นี่เนี่ย
มันก็จะค่อยๆไหลมา
อืม นี่ครับให้อาหารปลาครับ ปลา
เยอะมาก
ปลาน้ำแดงครับปลาสวายครับนะนะ
ปลาสวายปลาตะเพียน
ตักเอาเลยครับ ใช้อันนี้ตักเอาเลยเปล่า
มีปลาเทโพหู
หูดำเรียกว่าหูดำ
หูดำเหรอ
นี่ ให้อาหารปลาครับวันนี้ครับ วัดพนัญเชิงนะครับเดี๋ยวจอดให้อาหารปลากันนะครับ เลยให้เลย หนุนปลาเยอะเลย
ต้องไปข้างหน้า
โอ้
ปลามาชนกัน
โอ้ เอาดีๆเอาดีๆ โอเคครับผมนะเรามาถึงจุดแรกของเราเราจะประกอบอุปกรณ์ ตกปลากัน ประกอบเบ็ดกันนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มานะครับ เดี๋ยวเราประกอบอุปกรณ์ให้เสร็จก่อนนะครับแล้วนะ เราจะลง แถวๆรอบตัวเมืองก่อนสำหรับเย็นๆนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูว่าจะมีผลงานนะครับเนี่ยเทียบบรรยากาศของหมายรอบๆนี้ก่อนนะ นะว่าจะมีตัวปลาอะไรบ้างวะนะ นะว่าจะมีปลาอะไรบ้างเปล่า
มีกุ้งมี
ไอ้นะเขาบอกมีกุ้งมีอะไรนะเราลองดูก่อนเดี๋ยวระหว่างประกอบเบ็ด เตรียมอุปกรณ์
ปลาอะไรปลากาดำอะไร
ครับโอเคเดี๋ยวมาลุ้นดูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบเบ็ดนิดนึงนะครับ ขอประกอบเบ็ดก่อนมัด น้ำค่อนข้างแรงอยู่ โอเคครับผมจะมาลุ้นกันว่าจะมีตัวไหมนะครับ โอเคครับผมโอเค นี่ครับบรรยากาศของหมายรอบๆครับผมประมาณนี้จุดแรกของเราระหว่างประกอบเบ็ดนะ เมื่อกี้เราแวะให้อาหารปลามาแล้วนะที่วัดพนัญเชิง ทีนี้เรามาลุ้นดู ประกอบเบ็ดเสร็จแล้วก็มาลุ้นดูกันเลยว่าจะมีตัวเปล่าแถวตัวเมืองอยุธยานะ เดี๋ยวเราก็จะทยอยตกไกลไปทางตัวเมืองปทุมนะครับวันนี้เดินทางมาไกลนิดนึง โอเคครับ
มันไม่เล็กเกิน ดีมาก
โอเคครับผมนะเดี๋ยวเรามาลองเหยื่อแมลงสาบดูนะครับ นี่ครับนะ หลายชิงดูสามชิงนะเดี๋ยวผมจะเกี่ยวเหยื่อแมลงสาบ เดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อแมลงสาบให้นะนะได้
คุณอนันต์คำตาบอกว่ามันหมานมันหมานนะครับ
ขอบคุณครับพี่นันครับ ขอบคุณพี่นันมากขอบคุณลุงนันมากนะครับนี่เรามาอยู่ที่อยุธยาแล้วนะ วันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวดูเหยื่อแมลงสาบเรา นี่ครับเหยื่อแมลงสาบนี่ เหยื่อแมลงสาบดูนะครับเลยนะมาลุ้นดูว่าจะมีตัวหรือเปล่า มาลุ้นดูว่าจะมีตัวไหมนะครับน้ำมันข้างแรงอยู่เหมือนกันนะ มาลุ้นดูนะครับโอเค เดี๋ยวมาลุ้นดูแล้วปล่อยเบ็ดคันแรกลงไปแล้ว ปล่อยเบ็ดคันแรกลงไปนะครับ วับ
เขตทางการ
ดุบอืมมาลุ้นดูว่าจะมีตัวไหมนี่ครับ เบ็ดคันแรกเราลงไปแล้วน้ำค่อนข้างจะแรงครับ กลัวเก้าสิบกรัมนะครับจะอยู่ไหมผมว่าไม่อยู่อะ โอเคครับมาลุ้นดูเย่ มาดูดูผลงาน ครับ เฮ้ยน้ำมันแรงนะครับน้ำมันแรงน้ำมันแรงยืนดีๆมีตัวไหม
น้ำแล้ว
น้ำมันแรง
ติดแล้ว
แต่ว่าจะมีตัวเปล่าเฮ้ยมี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 จะเป็นปลาอะไร กำมังกระแห เฮ้ย
มีตัวมีตัว
มีตัวมีตัวครับเลยนะหนึ่งตัวสลับเหยื่อแมลงสาบเราทำผลงานแล้ว
เห็นไหมผมบอกแล้ว
โอ้โห ปลาอะไรปลาอะไรลูกสวายลูกสวาย นี่ครับนะ มาแล้ว
ยื้อยื้อมันมาก
อู้มาแล้วปลาอะไรเอ่ย สวายเล็ก
ทั้งวันไม่ได้
สวายสวาย
สวายน้อย
ก็ เรียกว่าสายยู
อ๋อนี่ไงสายยูเนี่ยลงเบ็ดลาวเขาติดเยอะ
สายยูนะบอกคนนี้ครับ
ไซส์สวยๆเลย
โอเคผ้าเรามาลูกผ้าเรามา
อ่ะ
เหยื่อแมลงสาบ
อ๋อแมลง
ให้ตามเดี๋ยวเยอะ
ใช่ใช่ไม่ใช่ผมใส่เหยื่อ
ๆอาชิบอาภา
ก็ล้อเบ็ดลาวเนี่ยสายเนี่ยได้
ใช่อ๋อครับนี่ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับไซส์แรกเรามาแล้วโอเคนับเป็นหนึ่งแต้ม
เย้
เย่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อตักเดี๋ยวที่ตักที่ตักที่ตักเอ้ยเฮ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับลงปุ๊บกินปั๊บครับแล้วนะไม่ต้องยกไม่ต้องยกดึงออกไปยกออกไป เดี๋ยวไปครับมายกมา
กำลังยกกำลังยกกำลังยก
เซยสวยงามอะไรครับ หนึ่งตัว
ยกมา
อันนี้สายยูเหรอเนี่ย
บึ้ม ใส่สายยูแน่
สายยูหรือว่าสวายสวายเล็กเปล่า
เราเราไม่ได้เจอนานแล้วนะสายยู เรือมานะครับระวังนะครับ
สายยูต้องมี
ปลาก็ได้
นี่ครับมาเป็นหนึ่งตัว เอาคีมมา
อันนี้ผลงานของใคร
งานของข้าพเจ้า
ทีมอยู่ไหน
เพื่อนถือ
อยู่ไหน
อ่าตั้งไว้ตั้งไว้ครับตั้งไว้ครับ นี่ครับหนึ่งตัวครับ สวยงามไหมครับ ไฟก็ไม่มีแดดแดดมาดิแดดแดดมาได้ไหมแดดไหมเออไฟก็
ไฟไม่ขึ้นเลย
ไฟดิ เออไฟมา เออ แดดมาฝั่งนี้นะ สวยงามครับผลงานมาใกล้ไฟครับ
ปลาเบิ่มเบิ่ม่
นี ปลาตัวใหญ่ๆมาแล้ว
ถือว่าเราไปหาไหนแล้วก็ได้ปลา
หนึ่งแต้ม เย้
ปลาอะไร
ปลาฉลาดปลาฉลาดก็ได้ครับ
ปลาฉลาดโอ้โห
ปลานี้ที่ว่าฉลาดมากกินอย่างเดียวอย่างเดียว
โหทำไมตัวมันใหญ่จังเลย
นี่ปลาสลัดปลาสลัด
กินนิ่มๆ
ตัวเบิ่มเบิ่ม
กินนิ่มๆครับว้าว
กำลังมองคัน นี้อยู่นะ
สลัดเพิ่งลงเพิ่งลงโอเคครับนี่หนึ่งแต้มจัดไปก่อนมืดโอ้แดดมากำลังสวยเลยนู่น พบแดดมาแดดมา
เจ
เราต้องอาศัยแดดหน่อย โอเคครับนะเหมือนเช่นเคยครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับผมวันนี้ เรามาอยู่ที่แถวอยุธยานะครับเดี๋ยวเรามากินข้าวกัน กินก๋วยเตี๋ยวนะเมนูนี้เราจะกินก๋วยเตี๋ยวกัน นะครับ เดี๋ยวเรามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่ทีมงานเรา นี
นี่ ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีก
่ ก๋วยเตี๋ยว ไก่ฉีกนี่อร่อยอร่อยนี่
เครื่องเยอะแยะมากมายสารพัด
นี่ครับ นี่ครับ สุดยอดครับทีมงานของเรามีก๋วยเตี๋ยวเมนูนี้นะครับอร่อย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 
อร่อยอร่อย
นี่ครับ สวยงามนี่ ครับนะ วันนี้เมนูของผมครับ อร่อยอร่อยเลยไปทีมงานกินกันกินกันไปเลยครับทีมงานครับ
เย้
เห็นไหมครับวันนี้เมนู
อร่อยครับ
นี่ครับอร่อยอร่อยครับ นี่ครับเมนูของเราวันนี้อ่ะผมขอตัวกินก่อนนะครับ เช้ามีเช็คยอดให้ดึกๆก็จะมี ตัวหรือเปล่าก็มาลุ้นกันนะครับนานาสำหรับทริปนี้นะ ทัวร์อยุธยาครับวันนี้ครับตัวเมืองอยุธยานะโอเคครับเย่ระหว่างนี้ผมขออนุญาต กินเตี๋ยวก่อนนี่ ครับเย่เย่ มาแล้วครับนานะครับ มีตัวแล้วครับนะ มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ครับนะนะ มาแล้วครับมีตัวครับผมดูว่าเป็นปลาแล้วครับจะอยู่หรือเปล่าครับนะนะ เรือก็มา เรือเราก็มานะครับนะนะ ดูจะมีตัวหรือเปล่านะครับ มืดหน่อยนะครับนะนะ รู้ว่าเป็นปลาอะไรครับนะนะ โอ้โห มาแล้วครับปลากดเราก็ยังมีมาครับ นี่ครับ แต่ว่าน้ำขึ้นปลากดไม่กินครับ นี่ครับเรามีปลากดมาหนึ่งตัว ปรากฏว่าครับ นี่ครับนะนะ มาแล้วครับปลากด ยังมีตัวมาให้ได้ชมครับปลากดครับ นี่ นี่ครับหนึ่งผลงานครับปลากดครับวันนี้ครับ กดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนะดึกๆหน่อยโอเคครับ เช้าๆส่งผลงานเย่ ครับนะนะ ดึกๆปรากฏเราก็มาแล้วครับ อืมครับ กดเรานึกว่าจะไม่มาครับยังมีตัวอยู่ครับปรากฏนะครับนะ หมายนี้ ใส่สวยๆครับปรากฏนะครับ มีตัวเป็นโดนครับ เหยื่อเหม็นครับ นี่ครับดึกๆครับนะนะมีตัวหนึ่งตัวมาให้เชยชมลุ้นดูว่าจะมีผลงานอีกหรือเปล่านะครับนะนะ โอเคครับ นี่ปรากฏเรา อ่านึกว่าจะไม่มีตัวครับนะนะ โอเค มาจนได้ครับผม นึกว่าจะไม่มีตัวให้เห็นครับนะนะ โอ้สวยงามครับ นี่ครับปลาแดงเราครับ หนึ่งโตครับปลาแดงครับ สวยงามครับ หนึ่งตัวครับโอเค นับเป็นหนึ่งแต้มครับ โอเคครับนะนะก็เหมือนที่เคยทริปอยุธยาทริปอยุธยานะ ไปไกลหน่อยวันนี้ก็มีผลงานให้น้าดูเหมือนเคย นะครับอาจจะไม่มากนะครับ เดี๋ยวเรามีผลงานให้นานาได้เชยชมได้อยู่นะครับเฮ้ยหนึ่งกระสอบ โอเคครับได้หนึ่งกระสอบครับนะนะวันนี้ ผลงานปลารวมนะครับ ให้นานาได้เชยชมบ้าง นี่ครับนี่เลยหนึ่งกระสอบไปเลยจะได้เป็นปลาหนัง เป็นปลาหนังที่เราต้องการอยู่แล้วนะฮะ ปลาหนังที่เราต้องการนะครับนะนะ โอ้ย ผลงานครับ ผลงานปลารวมเราเป็นไงครับ นี่ครับปลากดก็มีนะ อาจจะไม่มากครับ
ปรากฏมีอยู่
หนามันเริ่มปลาเริ่มกินไม่ดีแล้วเห็นนะนะหลายท่านเขาเออบอกเรามานะครับนะนะ นะหลายท่านเขาแจ้งเรามานี่ครับ นี่ปลา ก็ถือว่าโอเคนะครับมีปลาเป้าหมายอยู่ ปลาเป้าหมายปลาม้าไม่ได้เหยื่อ นี่ครับ สวยงามอยู่นะครับนะนะครับ นี่ครับผลงานทริปอยุธยาครับสำหรับนายาคนละคันเบ็ดตกปลานะครับ ก่อนอื่นก็ฝากนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับนายาด้วยนะครับ โอเคสำหรับทริปนี้สวัสดีครับ